เกมสวนสนุกพหุนาม รายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กำจัดตัวตลก โดยใช้ข้อมูลต่อไปนี้ พหุนาม คือนิพจน์ที่อยู่ในรูปเอกนาม หรือเขียนอยู่ในรูปการบวกกันของเอกนามตั้งแต่สองเอกนามขึ้นไปได้ เช่น x กำลังสองลบสี่เป็นพหุนาม x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งเป็นพหุนาม สี่ x กำลัง สาม y ลบ สิบ x กำลังสองลบ y เป็นพหุนาม x กำลังสามบวก สาม x กำลังสองบวก สาม x บวกหนึ่งเป็นพหุนาม
ข้อใดต่อไปนี้เป็นพหุนาม ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง หรือข้อที่สาม
ตอบข้อที่ สาม
ข้อมูลด่านต่อไป การหาผลบวกของพหุนามทำได้โดยนำพหุนามมาเขียนในรูปการบวก และถ้ามีพจน์ที่คล้ายกัน ให้บวกพจน์ที่คล้ายกัน จนกลายเป็นพหุนามในรูปผลสำเร็จ เช่น สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก สอง เอ็กซ์ บวก แปด บวกด้วย แปด เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก สาม เอ็กซ์ บวก หก เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก แปด เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก สอง เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ บวก แปด บวก หก เท่ากับ สิบ เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก ห้า เอ็กซ์ บวก สิบสี่ ผลบวกของพหุนามต่อไปนี้มีค่าเท่าไร สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก สอง เอ็กซ์ บวก สิบ บวกด้วย สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก สอง เอ็กซ์ บวก ห้า ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง หรือข้อที่สาม
ตอบข้อที่หนึ่ง
ข้อมูลด่านต่อไป การหาผลลบของพหุนามทำได้โดยนำพหุนามตัวตั้งมาบวกพหุนามตรงข้ามของพหุนามตัวลบ จนกลายเป็นพหุนามในรูปผลสำเร็จ เช่น แปด เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก หก เอ็กซ์ บวก สิบแปด ลบด้วย สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก สาม เอ็กซ์ บวก แปด เท่ากับ แปด เอ็กซ์ ยกกำลังสอง ลบ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก หก เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ บวก สิบแปด ลบ แปด เท่ากับ หก เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก สาม เอ็กซ์ บวก สิบ ผลลบของพหุนามต่อไปนี้มีค่าเท่าไร สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก แปด เอ็กซ์ หารด้วย สอง เอ็กซ์ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง หรือข้อที่สาม
ตอบข้อที่สาม
ข้อมูลด่านต่อไป การหาผลคูณของพหุนามกับพหุนามทำได้โดยใช้สมบัติการแจกแจง โดยนำแต่ละพจน์ของพหุนามหนึ่งมาคูณกับทุกๆพจน์ของอีกพหุนามหนึ่ง แล้วนำผลคูณเหล่านั้นมาบวกกัน เช่น ลบ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสอง คูณกับ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสาม ลบ x บวก หก เท่ากับลบ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสอง คูณ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสาม ลบด้วยลบ สาม เอ็กซ์ คูณ x บวกด้วยลบ สาม เอ็กซ์ คูณ หก เท่ากับลบ หก เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวกสาม บวก สาม เอ็กซ์ ยกกำลังหนึ่งบวกหนึ่ง ลบ สิบแปด เอ็กซ์ เท่ากับลบ หก เอ็กซ์ ยกกำลังห้า บวก สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสอง ลบ สิบแปด เอ็กซ์ ผลคูณของพหุนามต่อไปนี้มีค่าเท่าไร ห้า เอ็กซ์ คูณกับ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก x บวก สาม ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง หรือข้อที่สาม
ตอบข้อที่สอง
ข้อมูลด่านต่อไป การหาผลหารของพหุนามด้วยเอกนามทำได้โดยใช้หลักเกณฑ์การบวกเศษส่วน และสมบัติของเลขยกกำลัง โดยจะหารแต่ละพจน์ของพหุนามด้วยเอกนาม แล้วนำผลหารเหล่านั้นมาบวกกันตามตัวอย่าง ผลลบของพหุนามต่อไปนี้มีค่าเท่าไร สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก แปด เอ็กซ์ หารด้วย สอง เอ็กซ์ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง หรือข้อที่สาม
ตอบข้อที่หนึ่ง
เก่งมากทุกคน คุณได้รับรางวัลตุ๊กตาสัตว์ของคุณแล้ว